3 ปัญหาใหญ่มือใหม่ต้องโดน จับหลักไม่ได้เทรดยังไงก็เสีย สวัสดีครับ ผมเต้ยนะครับ จากสถาบัน White Space นะครับ ประสบการณ์เทรดตอนนี้อยู่ที่ 8 ปีครับ ทุกคนเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ เรียนมากี่ทฤษฎีก็ยังเทรดพังเหมือนเดิม มี SL ก็โดนกิน ไม่มีก็โดนลาก ยิ่งรู้เยอะยิ่งงง ความรู้ตีกันไปหมด ทุกคนรู้ไหมครับว่าจะแก้ไข 3 ปัญหานี้ได้ต้องใช้ระยะเวลากี่ปี เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะครับ ผมก็เจอปัญหานี้มาเหมือนกัน ไม่ว่าจะลงไปกี่คอร์สเรียน ไม่ว่าจะเรียนตาม YouTube ความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมก็เป็นเทรดเดอร์ full time มาทั้งหมด 8 ปีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ทำงานประจำนะครับ เป็นสายเทรดอย่างเดียว แล้วก็ออกสอนให้ความรู้กับสถาบัน White Space Academy นะครับ นอกจากนั้นนะครับ การที่เป็นเทรดเดอร์เนี่ยก็ทำให้ผมมีอิสรภาพทางการเงินมากยิ่งขึ้น ไม่จำเป็นต้องขอตังค์คุณพ่อคุณแม่นะครับ หาเลี้ยงตัวเองได้ แล้วก็อยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยากซื้ออะไรก็ซื้อนะครับ อยากกินอะไรก็ได้กินครับ ก็ยังช่วยเหลือสังคมในการแบ่งปันความรู้ เพื่อให้คนอื่นเนี่ยสามารถทำตามได้เหมือนผมด้วยนะครับ ผมเห็นคนอื่นทำได้ผมก็ดีใจนะครับ จากปัญหาที่เคยเจอนะครับ ผมได้รวบรวมปัญหาไว้หมดแล้ว และพร้อมมีวิธีแก้ไขให้ด้วย ทั้งหมดนะครับอยู่ในกลุ่ม 1% Trade ครับ และสำหรับใครที่ได้เข้ากลุ่มผมนะครับ ภายในกลุ่มผมเนี่ยก็จะมี 1. การวางแผนการเทรด 2. บทวิเคราะห์ในทุกๆวัน 3. พาเทรดข่าว 4. คอร์สเรียนสุดพิเศษจาก 1% Trade นะครับ 5. มีนัดสอนแบบเจอตัว 6. มีคลิปวิดีโอ และ 7 นะครับ มีระบบเทรดแบบอัตโนมัติให้ใช้แบบฟรีๆครับ ทุกคนสามารถเลือกตามความสะดวกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะชอบเทรดสั้น เทรดยาว หรือชอบการใช้ indicator นะครับ ในกลุ่มนี้มีให้หมดครับ เงื่อนไขในการเข้ากลุ่ม 1% Trade นะครับ ง่ายนิดเดียว จากปกติเนี่ยมีพอร์ต 1% Trade อยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ เพียงแค่ทุกๆคนเนี่ยแชร์โพสต์นี้นะครับ มีเพียงแค่ 300 เหรียญก็สามารถเข้าร่วมกลุ่มได้เลยครับ ไม่มีค่าแรกเข้า ไม่มีจ่ายรายเดือน ไม่มีข้อผูกมัด ถ้าพี่ๆสนใจสามารถทัก inbox ได้เลยครับ